โอเคนะผมก็สวัสดีเรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้จะมาเล่นด่าน Infinite Dragonball History ด่านของทั้งนะครับภาคซูเปอร์ จะมาล้างแค้นกัน หลังจากที่แล้วที่ผมเล่นไปโดยทีมของซามัสไอทีม แอล อาร์ โกคูแล้วก็ซามัสทั้งหลายแหล่นะครับก็ โดนเบจิโต้บูเรา มาขวางทางนะครับโดนเบจิโต้บูเป็นคนปิดฉากตายเลยอันนี้ก็มาเล่นในทีมของนั่นนะครับ ทีมคาเมฮาเมฮ่า ซึ่งผมก็มีโกจิต้าห้าปีแล้วด้วยอ่าฮะอย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมอัพไปนะเป็นคลิปเปิดกาชาแหละก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับโอเค มา ซึ่งทีมนี้นี่คือแบบ อย่างที่รู้กันว่าทีมคาเมฮาเมฮ่ามัน โอ พี มากผมก็เลยจะเอา item มาก็คือไม่ได้เอา item มาเลยจะมาเล่นแบบ no item นะครับจะมาลองดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่าน่าจะน่าจะผ่านได้นะเพราะว่ามันทีมระดับพระเจ้านะทีมคาเมฮาเมฮ่าเนี่ยนะก็จะมีต้าห้าปีนะที่ผมเพิ่งได้มาเลยก็เอามาเล่นเลยแล้วกันนะฮะอัพ เอส เอ เต็มเรียบร้อยแล้วเปิดกระดาษห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะครับต้าห้าปีโกฮัง สามร้อยล้าน เอ็ม นะครับก็เป็นตัวโปรดของผมเหมือนกันโกฮังเนี่ยนะแล้วก็โกงมากชิบหายแล้วก็เป็นลูกรักของผมก็คือเบจิโต้ตัวสีเขียวนะตัวเก่านะครับตัวร่างบูเป็นตัวละครที่ผมชอบเล่นมากเลยเพราะมันตีแรงนะอันนี้เป็นเกมยาวด้วยโอ้โหสบายเจอกับสีฟ้านี่คือสีฟ้าต้องหนีนะครับเบจิโต้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็นี่ล้านเก้าสำหรับเอ่อโกจิต้าห้าปีเรา เปิดมาได้ stack ก่อนถือว่าดีนะเออ ตีไปก่อนเลยอุ้ย critical ประเดิมมาถึงก็ critical เลยเหรอ critical level ห้าติดเฉยเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็นี่เบจิโต้นะครับอืมเบิ้ลได้สูงสุดสี่รอบนะฮะ ตีเข้าไป ตอนแรกยังไม่ได้แรงหรอกนะมันเบิ้ลไปก่อนเดี๋ยวรอดู late game นะครับบอกเลยว่า late game นี่ทุกคนต้องอึ้งแน่นอนนะครับถ้าใครดูคลิปรีวิวผมไปเนี่ยจะรู้แหละนะ มันตีห้าล้าน เบิ้ลได้ สามสี่ รอบนะครับ นะโอเคแล้วก็มีพวกเบจิโต้ต่างๆเบจิโต้ห้าปีก็มีนะครับสามปีก็มานะครับแล้วก็เซลล์นี่เอาเซลล์เอามาแค่ทำ mission นะจะได้ mission ครบของ mission ในด่านนี้แล้วก็เอามาเพื่อให้โกฮังเอ่อโกฮังไซยะสอง แอล อาร์ ได้เปลี่ยนร่างด้วยนะครับอืมก็จะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นโกฮังไซยะสองได้นะ จะได้เอามาลิงก์กับไซยะหนึ่ง อาจจะแบบว่าเปลี่ยนร่างแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยเออเปลี่ยนแค่ตัวเดียวพอนะครับ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเป็นร่างไซยะหนึ่งเหมือนเดิมเอามาคอยรับมือรับตีนไว้นะฮะ แต่จริงๆเล่นโกฮังมันต้องเปลี่ยนร่างหรอกร่างแรกแม่งโกงหมดแล้วนะ <laughs> นะครับผม แต่ว่าผมอยากเปลี่ยนผมชอบร่างสองมากกว่าเออ แล้วมันก็แรงด้วยนะแรงนั้นก็ถึกกว่าด้วยเฮ้ยไม่ใช่ถึก ถึกแม้ก็ถึกนะแต่ว่าร่างหนึ่งจะถึกกว่า มันขึ้นอยู่กับลูกแก้วที่คุณได้ว่ามันจะว่ามันจะถึกขนาดไหนนะครับ ก็โอเคมา เรามาถึง phase โกคูแบ็กแล้วนะ ซึ่งด่านนี้ก็มีสีม่วงอยู่หนึ่งตัวอย่างที่รู้ไปนะครับดังนั้นสีเขียวก็จะสบายในด่านหลังๆมาและสีเขียวมีสองตัวและสีเขียวสองตัวนี้โหดด้วยนะฮะเดอะแบกของเรา โอเคนะ turn หน้าเบจิโต้น่าจะเปลี่ยนร่างนะ stack แค่หนึ่งรอบไม่สิ เบจิโต้ไม่ได้ stack เลยสักรอบ เบจิโต้ไม่ได้ตีเลยสักรอบนี่หว่าเออมันตีธรรมดาไปคิไม่ถึงจำได้ หาย ถือว่ามา เข้าข้างโกจิต้าแล้วกันนะ <laughs> ให้โกจิต้าโชว์ไปแล้วกันตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะโกจิต้านะห้าปี นะครับผม ร่างแรกยังไม่มีอะไรมากนะห้าปีนะทั้งสองตัวเลย ก็พอโอเคอยู่แหละร่างแรกก็ตีเบิ้ลได้นะครับ โกฮังก็ stack ไปเรื่อยๆเลยตามสไตล์ แอล อาร์ สายโกงนะ แอล อาร์ สายขี้โกง ดูดิ damage test เท่าไหร่ แปดหมื่นหนึ่งพัน โอเคอยู่นะ แต่ยัง stack ได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ damage แปดหมื่นหนึ่งพันก็โอเคแล้วแหละสบายๆแล้ว นะ มา เวจิโต้ โคไดกะเวจิโต้บูอืมมาเปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะครับ ก็เริ่ม stack เลยแล้วกันนะ อืมแล้วมีเวจิโต้เขียวมาอยู่ด้วยน่าจะโอเคน่าจะลิงก์กันด้วยกันอย่างเงี้ยสองคนเลยน่าจะโอเคกว่า เยี่ยมไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้อะไรเยี่ยมมากมาก สามปีไม่ได้ไม้ตาย <laughs> อะไรวะเนี่ยลิงก์สามปีตอนแรกร่างแรกมันจะแย่หน่อยนะเออต้องให้มันเปลี่ยนร่างก่อน ต้องเลือดต้องเปลี่ยนร่างอ่ะต้องฟิวชั่นก่อน ต้องใช้โพทาร่าก็คือต้องเลือดต่ำแล้วก็ผ่านไปหก turn ด้วย นะ พอเปลี่ยนร่างปุ๊บเลือดก็เต็มนะครับเป็นการ heal ส่วนหนึ่งเลยนะเวลาเปลี่ยนร่างนะมี heal เลยก็คือ heal เต็มหลอดเลย มา โดนตบไม่แรงนะครับธรรมดาเพราะว่ามันตีไปก่อนเพิ่ม defense ไป โอเคมาตานายแล้วเบจิโต้เขียวตัวเก่า ล้านสี่นะครับ นี่ critical เป็นไงล่ะแสบไปดีจี๊ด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  เบิ้ลอีกไหมเบิ้ลธรรมดาหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะยิ่งตีเยอะยิ่งเพิ่ม เอ ที เค นะครับสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็นี่โกจิต้าบู มาแล้วเปลี่ยนร่างอื้อหืออย่างเท่อย่างหล่อเท่ พอได้เล่นเองรู้สึกรู้สึกดี <laughs> รู้สึกแบบเอ้ยแม่งเฟี้ยวอะอะไรอย่างงี้นะกูมีตัวละครแล้วดีเลยเยี่ยม เอ่อ ไม่เสี่ยงดีกว่าแล้วกันให้ตัวเพื่อนไปรับตีน่าจะโอเคกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวโดนตบเจ็บเหมือนกันนะเออ โกจิต้านี่เวลาเป็นร่างบูนะครับ มันจะได้ไม้ตายใหญ่ง่ายกว่าเบจิโต้นะเออ ไม้ตายใหญ่มันจะได้ง่ายมากเพราะมันบวกคีห้าเวลาโจมตีนะเออ คือเป็นไปถ้าไม่ได้ที่คุณจะไม่ได้ไม้ตายใหญ่นะ มันได้ง่ายมากแต่เนี่ยผมไม่ได้เพราะว่าคีไม่พอ ขาดอีกแค่ประมาณสามคีมั้งอืม ตีเข้าไปเลยนะฮะ เมื่อกี้โกฮังเพื่อนโดนไปแสนหนึ่ง <laughs> เจ็บเหมือนกันเพราะว่าตัวเพื่อนเขา stack เท่าไหร่ ล้านแปดนะผม damage กับการตีทะลุธาตุของเขา ก็เป็น damage ที่ค่อนข้างจะโอเคนะเออแล้วก็เบิ้ลอีกรอบนึงเนี่ย stack อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แย่นะครับล้านแปดแล้วก็เบิ้ลอีกรอบ ก็เมื่อกี้รับ damage รวมประมาณสองล้านได้นะอืม รวมก็โอเคแหละนะฮะ แต่เบจิโต้มันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันตีเบิ้ลการันตีนะแต่มันไม่ชนะธาตุต้องรู้ critical เอาแต่ถ้าตามหลักการก็เบจิโต้ดีกว่านะครับอืม แต่ก็ไม่ได้ดีกันห่างกันชั้นกันมากหรอกนะมันดีพอกันเลยนะครับ อย่าเพิ่งเถียงกันนะ <laughs> โอเค defense โตห้าปีเราเก้าหมื่น ไม่เป็นไรไหวอยู่ แล้วก็เซลล์ก็มันได้ไม่ตายสักเขา <laughs> เซลล์กูได้ไม่ตายสักทีโอ้โหเซลล์เพิ่งได้ไม่ตาย ตั้งแต่เล่นมาไม่ได้เลยโอ้โหตบแรงมาก เอ่อ turn หน้าเบจิโต้น่าเปลี่ยนร่างได้แหละเบจิโต้สามปีนะครับอืม เมื่อกี้โดนตบแรงเพราะว่าเบจิโต้นี่มันโดนนั่นไงโดนตีไปก่อนยังไม่ได้ใส่ไม้ตาย ถ้าใส่ไม้ตายไปก่อนจะถึกขึ้นนะครับแบบเนี้ย น่าจะตีไม่เข้าละ คิริคอนอือหือสวยงามอย่างนั้นแหละนะ คิริคอนคือที่สุดนะครับแล้วก็ตานายเบจิโต้บูสองล้าน ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะตัวนี้นะครับไปต่อเรื่อยๆนะฮะ damage เขาไม่หยุดนิ่งแน่นอนล้านห้า เบิร์นธรรมดาคิริคอนเบิร์นอีกรอบ ไม้ตายอีกรอบได้ไหม โอ้โถเอ้ย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยได้อยู่วะอย่างน้อยก็ stack หนึ่งรอบนะ เอ ที เค Defense นะครับ มา ไปเยียล่าง อืม กลายเป็นร่างเบจิโต้แล้วนะเลือดเต็มหลอดกับการเคาน์เตอร์ของเขานะครับ เปลี่ยนร่างปุ๊บแล้วดีขึ้นเยอะนะผมบอกเลยดีมาก นะฮะ จริงๆผมควรจะให้ โกจิต้าไปยืนคู่กับเบจิโต้มากกว่าป่ะ <laughs> ถูกป่ะ นะถูกไหม ถูกเนาะ น่าจะโอเคกว่านี่เลยนี่นี่นี่แหละ counter time บอกเลยว่า โกคูแบ็กนะครับเจ็บตัวแน่นอนนะฮะ ไม่น่ารอดว่ะจริง เคาน์เตอร์ ตีตรงกลางมาโคตรเยอะนะครับผมสบายอ่ะจริงๆประโยชน์สามปีก็คือการเคาน์เตอร์แหละนะเคาน์เตอร์แล้วมันแรงนะครับ มันเป็น status แอล อาร์ ไง แล้วยิ่งได้ไม่ตายไปก่อนนี่คือยิ่งเคาน์เตอร์แรงนะ critical ทีนึงก็โอ้โห กูให้มึงตีธรรมดาฮัลโหลเท่าไหร่เนี่ย ไม่น่าเข้าแรงนะ อือห้าหมื่นห้าโอเค damage เบามากเพราะว่าชนะทางนะ critical เก้าแสนไปดีกับหนึ่งล้านแล้วเนี่ย นึกว่าตีไม้ตาย ตายแล้วเนี่ย <laughs> ตายแล้วไม่รอดแล้วนะ เคาน์เตอร์ไป เอ้ยโอ้โหเลือดเหลือ แม่งเอ้ยให้โกจิต้าปิดฉากไปนะครับ แต่ให้มันอยู่ตำแหน่งสามมันมันจะไม่ได้ stack เอ ที เค นะเออ ต้องให้มันตีในตำแหน่งสองกับสองกับหนึ่งเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าไร้ประโยชน์ไป ปิดฉากด้วย critical อย่างสวยงาม critical บ่อยเนอะ แอล อาร์ เนี่ย แอล อาร์ พวกสีเขียวสีแดงนี่ critical บ่อยจังวะ แอล อาร์ คูแบ็กโรเซ่กับซามัสผมก็ critical บ่อยนะเลเวลห้าเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ critical สองรอบในคลิปเนี้ยเลเวลห้าเหมือนกัน มาบ่อยมาก นะฮะ มันคืออะไรนี่ เป็นอาถรรพ์ของเราเหรอ ไม่ใช่หรอกถือว่าเป็นเรื่องดีแหละ มา ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับแข็งแข็งโป้งๆไปเลย แข็งมาก มีโกฮังกับเบจิโต้นะครับนี่สองล้านหกแสนแล้ว เรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุด ไป เก้าแสนแปด เบิ้ลไม่ตายสักรอบดิเฮ้ย เบิ้ลไม่ตายลูกรัก ฟังพ่อหน่อยไม่นะ <laughs> แม่งเบิ้ลธรรมดาโคตรบ่อยเลยฮะ ปกติเบิ้ลแต่ไม้ตายนี่แม่ง เดี๋ยวนี้แม่งมาเบิ้ลไหมเบิ้ลธรรมดาอย่างเดียวฮัลโหล แต่ก็ได้อยู่นะอย่างนั้นก็ได้ stack เอ ที เค ไป แล้วก็นี่อีกสองล้านสามนะครับ เป็นตัวที่แบบนะ ดูกี่รอบก็พึงพอใจเบิ้ลสามรอบไปดิ อันนี้ติดเบิ้ลเลเวลสามนะเออตีไปสามรอบ โอ้ยตีคนเดียวจะตายห่าฮัลโหลจะตายแล้วเนี่ยเวจิต้ามันจะตายแล้วเนี่ย ตีไม่เข้าเลยนะฮะโอ้โหโคตรแรง สองล้านห้าใช่ไหม ไม่ตายเล็กสองล้านห้าสองรอบก็ไปห้าล้านบวกไม่ตายใหญ่ที่ตีรอบแรกอีก มัน damage กับสิบล้านนะ <laughs> นี่แหละคือข้อดีของมันเลยนะฮะดีมากโคตรแข็งแกร่ง มา สีม่วงสองตัวเหรอ ไม่ธรรมดานี่สีม่วงสองตัว เอ่อแบบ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 นี้แล้วกันนะ โอเค เซลก็ไม่ตายไป เราน่าจะฆ่าเบจิต้าได้เพราะว่าโกฮังเรามีอยู่นะครับโกฮังก็ตีแรงใช้ได้ และเป็นตัวเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไงตัวเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ อัพเอ่อใส่คลิปเมนต์เพิ่ม attack มานะครับเรียกว่าห้าร้อยเลย สองล้านห้า ฆ่าได้ประมาณต้อง critical นะ เอ้ยนิดเดียวอ่ะไม่เบิ้ลโอเค ไม่ตายมานะครับอืม test damage เท่าไหร่สองหมื่นสอง <laughs> ตีไม่เข้าแล้วนะสบายแล้วคืนคืนคืนนี้ขึ้นไปนี่คือสบายแล้วนะ เพราะยิ่งโกฮังยิ่งตีก็ยิ่ง defense เพิ่มเรื่อยๆนะแม่งเป็นตัวที่โกงมากอ่ะ ด่านไหนก็ไม่ลงนะตายไหมตายเยี่ยม นึกว่าจะเหลือเลือดไปนิดนึงเหลือเลือดหนึ่งอะไรอย่างงี้ มา ต่อไปเจอโกคูบูนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากพอด่านหลังๆจะยากขึ้นแล้วผมเจอมาที่เล่นรอบแรกรอบที่แล้วนะ ไอ้ด่านทั้งกับไม้เนี่ยน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่ามันไอ้นั่นไง เรียกว่าไงอะ มันเอ่อ เอ้ยต้องลิงก์กับเบจิโต้ดิ แบบนี้แหละเออน่าจะโอเคแบบนี้แหละอย่างเงี้ยโอเคแล้วโอเคแล้วได้อยู่ มา ถ้าเจอกับเฟสทั้งไม้มันจะไม้ตายแรงมากนะไอ้ไม้ตายว่าหงข้าวมันอะระวังเลยตีแรงนะฮะ โอ้โหไม้ตายตำแหน่งแรกแล้วไม่งเอ้ย ไม่ได้ตั้งตัวเลยแสนห้า แล้วไงว่าเรามีโดคังโมแล้วผม เดี๋ยวก็ได้ฮิวกลับมาแล้วนะสบายสบายไปเลย มา สาม สี่ห้าหก สุดยอดทีมแห่งความ โอ พี นะครับเราจับโกเจต้าห้าปีกับเบจิโต้ห้าปีอยู่คู่กันแล้ว บอกเลยว่าบอสตายแน่นอน นะ ตีเบิ้ลกับตีทะลุธาตุ <laughs> แล้วตีเบิ้ลธรรมดาคนละหนึ่งรอบเอ้ยคนละโกเจต้าตีเบิ้ลธรรมดาเบจิโต้ตีเบิ้ลไม่ตาย โอ้โหเป็นโรเทชันที่แข็งแกร่งมากนะห้าปียืนคู่กันเนี่ย ห้าล้านเจ็ด มาดิวะ เบิ้ลอีกสองล้าน ตายแล้วก็คูกูตายแล้วนะไม่น่าไม่น่ารอดนะมีเบจิโต้นี่อีกเบจิโต้เขียวอีก <laughs> ไม่รอดแล้วตายที่เฟสโกเจต้าได้มั้งเนี่ยนะสามล้านหนึ่งนะห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แรงนะเว้ย ไปเลยทะลุธาตุของเขา อืมเบิ้ลอีกรอบตาย โคตรโหด ห้าปีคู่กันแล้วแม่งโหดสัตว์นะเบจิโต้บูบูอด stack เลยนะฮะ เวรแล้ว <laughs> ตัวหลักการของเราไม่เป็นไรเรามีห้าปีหลักการของเราคือที่สุดแล้ว โอเค defense ก็วางตัวไหนเยอะสุด ตัวผมเยอะสุดนะครับเพราะผม stack เยอะสุดโอเคก็แบบนี้ไปแล้วกันนะ ชึบ อืมแบบนี้ดีกว่าปะ แบบนี้แล้วกันนะ <laughs> ให้สามปีไปอยู่ด้านหลังมันจะได้เคาน์เตอร์ได้หนึ่งรอบ เว้ยแล้วมันจะไม่ตายใส่มานะแต่คงไม่นะนี่ไงใส่ใส่โกฮังเลย มามาหุงข้าวตีใส่โกฮังที่มี defense สองแสนกว่าเท่าไหร่ สองหมื่นเก้าโอ้โหเบาเบามากอย่างที่ว่านะครับโกฮังแล้วมัน defense เท่าไหร่แล้วอ่ะสองแสนอ่ะ สามแสนแล้วอ่ะเออสามแสนแล้วอ่ะสองแสนเก้าเนาะ ตีไม่เข้าเลย ถ้าเป็นทีมที่ผมเล่นคลิปที่แล้วแม่งตีเข้ามาแสนกว่าฮะสองแสนอ่ะ <laughs> แรงนะถ้าไม่ตาย phase เนี้ยแรงมากระวังนะถ้าใครเล่นทีมแบบไม่ได้ โอ พี มากนะ แต่อย่างว่าทีมเนี้ยมันแบบ มันสุดยอดทีมอะเนาะเอออย่างนี้เห็นเลยว่าทีมมันโกงขนาดไหนนะครับอืมโคตรโกง คือแบบ ครบเครื่องอ่ะเออว่าง่ายๆเลยนะเนี่ยเคาน์เตอร์ก็มี สบายเลยครับผมมา active ไม่ใช้นะเก็บไว้ใช้ phase แบบเจอศัตรูมันเข้าทางดีกว่านะเออ เจอศัตรูแบบที่แบบว่านั่นดีกว่า ที่เหมาะกับการใช้มากกว่าอย่างเช่นซามัสอย่างเงี้ยนะ ซามัสนั่นก็ทั้งอะไรอย่างงี้นะฮะมันก็เบจิโต้นะครับ ผมว่าผมจะเก็บ active เบจิโต้ไว้ใช้กับซามัสน่าจะโอเคนะจะได้แบบตามเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดูเท่ดีนะฮะ ปิดฉากด้วย Final คาเมฮาเมฮ่าแบบสวยๆไปเลย เพราะว่าสามารถเป็นสีฟ้าด้วยนะแล้วก็เบจิโต้ชนะทางอีกสบายเลยนะฮะ เบิร์นอีกรอบสอง อันนี้น่าจะ stack ใกล้เต็มแล้วนะไอ้ damage เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะใกล้เต็มแล้ว โอ้โห critical ทีเดียวก็ตัวแตกไปดิ นะสองล้านเก้า critical นะฮะ มาซามัส เองใช่ไหม นี่เรามีเรามี Final คาเมฮาเมฮ่าถึงสองตัวนะครับผมห้าปีกับตัวหลักของเรา ไม่ตายได้ไหมเนี่ยได้เนาะดี นี่แหละเยี่ยม มาเลย นะ เบจิโต้ตัวเราก็ได้กลับมา stack อีกครั้งนะครับเบจิโต้บูสีเขียวตัวเก่า damage มันอยู่ที่มันหลักสามล้านนะครับตอนนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะนะ เบิร์นอีกรอบนึง โอเค จริงๆเองก็ถึกพอแล้วนะไม่ต้องเบิร์นก็ได้นะ ถ้ามันเปลี่ยนร่างได้ผมจะให้เปลี่ยนร่างจะได้ไม่โกงเกินไปสองล้านหกนะครับ damage ไม่ถึงสามล้านเพราะว่าลิงก์ไม่ดีใช่ไหมลิงก์กับโกฮังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โอ้โหแรงแรง ตีเข้าโคตรด่านแม่งกลายเป็นขนมไปเลยอ่ะตีอย่างแรงอ่ะ <laughs> ตีอย่างแรงโอ้ยดูเบิ้ลอีกสองล้านเจ็ดนะครับไม่แพ้เบโต้ห้าปีนะไม่บอกก่อนตัวเนี้ยไม่แพ้ห้าปีนะ เบิ้ลกับพอๆกันเลยใกล้เคียงกันเลยนะฮะแล้วก็แบบตีดอกละสองล้านขึ้นนะครับ เหมือนห้าปีเด๊ะๆเลย นะฮะ โคตรโหด ตีไปคนเดียวเกือบตายแล้วนะสามารถอ่ะ โกฮังอีกนะครับโอ้ สามารถกูไปอย่างไวฮัลโหลเฮ้ย รีบจังอะ สามารถสองรอบสุดท้ายเลยสามารถ <laughs> turn เดียวรอบไปขนาดนี้เลยเหรอ โหกว่ากว่ากว่ากูจะผ่านไอ้ไอ้ turn หานี่ได้ตอนเล่นทีมโกคูแบ็กจะเป็นจะตายยื้อไปยื้อมาทีมนี้แม่งปิดทีเดียวเกือบตาย โคตรโกงครับผม ปิดฉากเลยไหม <laughs> อยาก stack ก่อนน่ะโอ้โหรู้สึกปิดฉากง่ายเกินไปนะ เออ เอาวะปิดฉากเลยเพื่อแบบเป็นการต่อให้นะเออมา เบจิโต้ active skill โซโนเมนิยักษ์ชิคุงดาดาโคเดกาเบจิโต้โนชินโนชิคาราดา ไปเลย final คามิฮามิฮาปิดอย่างสวยงามครับผม ตามเนื้อเรื่องนะ อืมสามล้านหนึ่ง no critical ตายหาไปดิ เรียบร้อยแล้วเป็นการ active skill ที่สวยงามมาก มีการกวักมือเรียก นะฮะแล้วก็ยืนกอดอกในภาค Z มาต่อไปร่างบูและของเบจิโต้นะครับ phase นี้คือ phase ที่เราแพ้ในทีมของซามัสไปนะ มาเรามาแก้มือกันดีกว่า น่าจะแก้มือได้นะสบายสบาย สบายสบายใช่ผม สบายอ่ะจริงๆสบายแน่นอน นะฮะ น่าจะ ไม่ระคายมือมากหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นะ มันคงไม่ตีแรงเกินไปหรอกมั้งผมน่าจะรอดอยู่แหละ โคฮังก็มีนะครับเซลก็มาตีไม่เข้าเลย นะทีมของครูแบ็กนี่คือโดนตบยับนะครับแต่ทีมมันเล่นท้าทายไงมันสนุกดีนะเออ มันไม่ได้แบบ โอ พี มากเท่าไหร่เป็นแบบทีมตุ้มเดียวแล้วก็บางเหมือนกันนะโดนตบก็เจ็บ นะตัวบางๆก็มีเยอะนะฮะ นะเออแต่มันก็ตีแรงนะทีมมันตีแรงมากลองเล่นแหละ เรามาดูได้นะครับ หลบได้ด้วยเหรอ โอเคแสดงว่ามีความสามารถในการหลบใช่ไหมด่านนี้ โอเค ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ หลบได้กันแล้วไงอ่ะ <laughs> ตีเข้าก็เจ็บเหมือนกันนะเออเรามีสุดยอดห้าปีของเรา ตีไม่เข้าเว้ยไม้ตายมาเหอะ ท่านี้ที่ผมโดนเนี่ยตายตายตอนท้ายนี่แหละเบจิโต้ซอส อื้อสี่หมื่นโอ้โห ไม่เข้าเลยโกฮังกูจะเกินไปแล้วโกฮัง นะ อยากให้โกฮังเปลี่ยนร่างมาก <laughs> ต้องให้มันโดนตบเร็วกว่านี้ก่อนเออ เบจิต้ามาอยู่ที่ห้องแรกไปจะโดนตบหลักหลักสามหมื่นสี่หมื่นได้ใช่ไหม เพราะว่าโกจิต้า defense เท่าไหร่ตอนนี้ defense แปดหมื่นห้านะเออน่าจะโดนตบมาหลักสองหมื่นสามหมื่นได้อยู่ น่าจะพอแบบเลือดต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะฮะ สี่หมื่นเก้าตบแรงจัดเลยเฮ้ย ตบแรงกว่าที่คิดนะเนี่ย ประมาทก็ตายว่ะ <laughs> ประมาทก็ตายใจเย็นนะ โอเค ห้ามประมาทเด็ดขาด ถึงทีมจะ โอ พี แต่ก็ประมาทก็ตายเหมือนกันมา โตบูพาไปโตบูเอ้ยโตบูพาโกจิต้าบู นี่โตบูของจริงห้าปีอยู่นี่สี่ล้านสี่ ไปเลย อืมต่อยหน้าตัวเองล้านสองเบิร์นอีกรอบสองล้านเก้ายังแสกไม่เต็มอีกเหรอเนี่ย น่าจะใกล้เต็มมากๆแล้วแหละนะสองล้านเก้า มีอีกรอบไหมไม่มีแล้วนะฮะมีอีกรอบมันจะโหดมาก โคตรแรงนะครับผมสุดยอด โอเค แล้วก็โกฮังของเราสองล้านแปดตัวเพื่อน ไม่ตายสิบสองคีแม่งตีสองล้านแปดเลยเหรอ ไม่แพ้กันเลยนะเนี่ย ดีมากเบิ้ลอีกรอบสองล้านห้าโอ้โห เฮ้ยทีม ไปเลย defense กำหนาเพิ่มไปอีกนะครับ ไม่มีใครต้านทานเขาลงได้จริงๆตัวนี้ ไม้ตายมาไม่เข้าแน่นอนเชื่อผม ไม่เข้าแน่นอน ไม่เข้าแน่ๆ หมื่นสามโอ้โห สบายนะ เซลล์ยังไม่เปลี่ยนร่างเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์นะฮะ ลืมเลย อีกนานนะครับ สงสัยคงเลือดไม่เพิ่ม เลือดเลือดไม่ลดได้มั้งเนี่ย เชื่อไป ไม่น่าลด เพราะว่าโกฮังมันเก็บลูกแก้วสีฟ้าแล้วมันฮิวกลับมาได้ไง น่าจะลดยากอยู่อะ นะ แล้วก็ต้องอย่าเพิ่งเก็บลูกแก้วสีฟ้าแล้วกัน ถ้าจะเอาให้โกฮังเปลี่ยนร่างนะ เออ มาโตสามปีพระโตบูครับ โตซูเปอร์ไซย่าพระซูเปอร์ เอ้ยซูเปอร์เบจิโต้พระซูเปอร์ ภาคซูเปอร์ เออ งงมาละเบจิโต้บูภาคซูเปอร์นะฮะ สะท้อนไปดิ อืม อันนี้สะท้อนยังไม่ได้โดน ยังไม่ได้ ยังไม่ใช่ตอนโจมตีก่อนนะ ถ้าตีไปก่อนแล้วสะท้อนจะแรงกว่านี้นะครับ ไม่สะท้อนดอกละห้าแสนน่ะ โคตรแรง ตีสองล้านเก้านะฮะ ไม่หลบหน่อยละเบจิโต้ ไม่หลบตายนะ ตายแน่นอน ล้านสองครับ เบิ้ลตีมาอีก สะท้อนไปอีก อืม <laughs> แล้วก็นี่สามล้านหนึ่งครับผม สามล้านหนึ่ง no support นะฮะ แล้วก็เบิ้ลได้อีกสูงสุดสามรอบ คิดดูนะ <laughs> ผมยังอวยไม่เลิกตัวเนี้ย ยังอวยอยู่นะ เออ เก่งนะ โอเค ต่อไป อืม ด่านของทั้งนะ ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ด่านของทั้งด่านนี้ มันก็อันตรายเหมือนกัน แล้วนี่ไงเราโกฮังเรามาแล้ว โอเค ผมจะแบบนี้แล้วกันนะ แบบนี้แล้วกัน แบบนี้แล้วกัน น่าจะโอเคกว่า ชิป ยิโต้ลูกแก้วเขียวไป แล้วก็ให้ให้โกฮังเปลี่ยนร่างนะครับ เป็นไซยะสอง แล้วก็ลูกแก้วสีฟ้าจะได้ฮิวกลับมา จะได้เหลือเลือดไว้ให้รับตีน รับ รับ damage จากไม้ตายของทั้งได้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าทั้งมันตีแรงแค่ไหนไง มันก็เสี่ยงเหมือนกันว่าทั้งจะโจมตีใส่ผมแรงมาก อันตรายเช่นกันนะครับ มา ไปเลยโกฮัง ซูเปอร์ไซยาทู ฮิวกลับมาครับผม ครึ่งหลอด เยี่ยม คือเรื่องแทงอะมันจะเบาลงแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่า damage อะมันจะมหาศาลขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม ย่าสามล้าน อืม โอ้ยตีเข้าโคตรแรง เฮ้ยทำไมด่านมันบางจังวะ เฮ้ย ไม้ตายมาแล้วไง โอเคเท่าไหร่ สีแดงแล้วก็ defense อยู่หลายแสนนะครับ ประมาณแสนกว่าๆได้เท่าไหร่เนี่ย แสนหนึ่ง โอ้ย ตีแรงเนี่ย สีแดง defense แสนกว่า ตีเข้าแสนหนึ่ง โอเค ถ้าเป็นสีชนะทางหรือ ถ้าเป็นสีแบบ ไม่ชนะทางหรือว่าแพ้ทางโดนตบ แสนบวกการันตีอยู่แล้วนะแบบนี้ ตีโคตรจะตายแล้วว่ะ เฮ้ย ด่านมึง ทั้งนี่แม่งนิ่มมากนะ ตีแรงอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย ทั้งเนี่ย ผมว่าใช่ ทั้งแม่งตีแรงอย่างเดียวไอ้ห่า นิ่มกว่าเบจิโต้เยอะเลย เบจิโต้แม่งยากกว่าด้วยซ้ำ ห้าล้านสามโกฮังครึ่ง ไปเลย ผมว่าโกจิต้าคงไม่ได้ปิดฉากด้วย active แล้วมั้งเนี่ย น่าจะไม่ได้ปิดฉากแล้วน่าจะยากอยู่นะ เฮ้ยต้องถ้าต้องให้ได้ปิดฉากดิเออต้องต้องปิดฉากให้ได้ ต้องปิดฉากให้ได้ เองต้องปิดฉากให้ได้นะโกเจต้าเราต้องพยายามเลี้ยงไว้ไม่ให้ พรรคพวกของเราได้ไม้ตายนะครับ แบบไหนดีวะแบบนี้เนาะ ชึบโอเค แบบนี้ ห้ามไม้ตายห้ามไม้ตายเบจิโต้จะโดนตบตายวะเชี่ย ก็อันตรายอยู่ดีนะเนี่ย โอเคหวังว่าจะไม่โดนตบจนตายนะ ถ้าเบจิโต้โดนไม่ตายผมตาย เฮ้ยจะมาเสียหมาตอนอย่างนี้ไม่ได้นะไม่เอานะ โอเค มึงอย่าเบิ้ลดิวะจะให้กูเจต้าไปฉากเนี่ย เดี๋ยวแม่งไปเบจิโต้บูไปเบิ้ลไม่ตายสองสามรอบก็ตายแล้วเนี่ยทั้งเนี่ยมันตีแรงไงเบจิโต้ตัวเก่าเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอดแล้วว่ะนะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะโอเคทั้งตีใส่โกฮังโอ้ยยังดีนะตีใส่เบจิโต้กูตายหาแน่นอนแม่ง ดีนะดวงยังดวงยังแข็งอยู่ ถ้าตายโดนเบจิโต้ตีตายเอ้ยโดนทั้งทั้งตีเบจิโต้ตายนี่โอ้โห fail จัดๆเลยนะ เล่นมาตั้งนาน มา เองอย่าเบิ้ลไม่ตายแล้วกันนะรอบนี้ขอขอละ รอบอื่นถึงข้าจะขอให้แบบเบิ้ลไม่ตายบ่อยก็เถอะ แต่รอบนี้ขอละขอขอขออย่าเบิ้ลไม่ตายอย่าอย่าโอ้ย เรียบร้อยปิดฉากด้วย final คาเมฮาเมฮาของตัวเก่าไปครับคิริคอน นะฮะ เลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มต้นจะให้มันไม่เบิ้ลไม่ตายบ่อยได้ยังไงก็เนี่ยแหละตามที่เห็น ตีไปตายเลยโอ้โห โกจิต้าห้าปีอดอดปิดฉาก active skill เลยนะฮะนี้ แต่ว่าก็แลกมาด้วยการที่เบจิโต้ได้ปิดฉากแทน เพราะว่าผมไม่เคยให้เบจิโต้ปิดฉากเลยนะเออแบบเล่นในคลิปคนเดียวนะไม่เคยให้ปิดฉากเลย ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ แล้วปิดฉากใน phase ของซามัสด้วยนะเข้ากับในเรื่องมากเข้าธีมเข้าธีม เรียบร้อยก็ mission ครบและผ่านด่านก็ผ่านเรียบร้อยนะด่านมันผ่านแบบง่ายๆเลยเพราะว่าทีมแม่ง full มากทีมโคตร โอ พี ได้มาเท่าไหร่เพชร สิบสี่เม็ดกับการ์ดปู่หนึ่งใบนะครับแล้วก็ปู่เหล่าอีกสามใบ เป็นจำนวนที่ถือว่าโอเคนะก็มีอยู่ห้าสิบกว่าเพชรนะครับเดี๋ยวเก็บไว้เปิดกาชาอื่นๆนั่นจะโอเคกว่านะตอนนี้ผมก็ได้มาครบทุกอย่าง ถือว่าดีแล้วนะฮะโอเค นั่นก็โอเคนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็มาเล่นด้วยทีมของ full team คาเมฮาเมฮาแบบว่า mission ครบทุก mission เลยครับแบบว่าทีมเดียวครบ mission เลยเพราะว่ามีโพลาร่าสามตัวแล้วก็ Time Travel สามตัวนะครับ ก็คือโพลาร่าก็มีเบจิโต้ห้าปีกับเบจิโต้ตัวเก่าแล้วก็เบจิโต้สามปีนะครับแล้วก็เป็น Time Travel ก็เป็นเบจิโต้ห้าปีแล้วก็เบจิโต้ตัวเก่าเหมือนกันแล้วก็เซล Time Travel เหมือนกัน นะครับนั่นแหละนะก็ถือว่าโชว์ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมเลยนะนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างจะ โอ พี มากๆนะใครมีก็ คือมันจะเล่นง่ายมากคือแบบคุณแทบไม่ต้องทำอะไรคุณมีทีมนี้คือคุณผ่านทุกด่านเลยแล้วอะเนี่ยแม่งโคตรสบายนะเออผมแบบผู้เล่นใหม่นี่คือมีทีมนี้ง่ายๆนะเพราะว่าผู้เล่นใหม่ก็แบบเปิดมาก็มีกาชาแบบดีๆใช่ไหมล่ะ เปิดมาก็ตัวละครแบบครบเลยอะทีมครบอะไรครบถ้าเปิดมาครบมานะนั่นแหละโคตรอิจฉาเลย <laughs> นะกว่าจะถึงจุดนี้ได้นี่คือนานมากเลยนะกว่าผมจะได้ทีมแบบนี้มานี่คือโอ้กว่าจะได้มาโคตรนาน แต่ก็ได้มาแล้วก็ถือว่าดีนะ นั่นแหละคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ไปแล้วบาย